ดีเนาะทางนี้เคยทำได้สบายเรือใหญ่ๆนี่เขาเรียกหาดอะไรนะ
เกิดมามีแต่เปลือกหอยอ่ะ
ไอ้นี่เขาเรียกหาดอะไร
ไม่รู้อ่ะตรงทางน้อยอ่ะ
อาช่างเขาเรียกหาดอะไรครับ
ค่ายทหาร
ค่ายทหารนะ อ๋อ แต่ฝั่งนู้นเราเข้าไปไม่ได้ ไม่เข้าเลย
เอาแล้ว มา ไปเอาเรือนานแล้วไม่รู้จักลุงแยม ชื่อลุงแยมใช่ไหม
ฮะ อะไร
ลุงแยมลูกชายของเด็กกิโลอ่ะ
อ๋อไม่ได้ยินแต่ชื่อ
ชื่อมาลุงแยม
ทำไม
สาวนี่ก็ไม่รู้จัก มาก็ไม่ได้ทักทายที่แน่ๆนะครับผม
ที่ไหน
หอยไม่มี
คึกไอ้หมก เฮ้ยไอ้นี่เรือใครครับวัน
ไม่รู้
ฮะเหมือนที่ไอ้ลำที่รับลูกค้าตรงโน้นปะ
นะ
ที่ตรงนู้น เนี่ยได้ลำขนาดนี้จบเลยนะไปเลยนะ
เรือพี่หนุ่มขนาดนี้
นะ
กำลังดี
นี่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนี่กำลังจวบเลยนี่ใช่
กำลังดี เรือตรงแขก
อืม สิทธิโชค เลี่ยมเลยอ่ะ เลี่ยมดีท้องเรือ
เยี่ยม
อืมแจ๋วเลยเนี่ยว่าจะทำราวแบบนี้แหละมัน เนี่ยที่เรือเราว่าจะทำราวแบบนี้แหละกันคนตก
นะ
ไม่ต้องไปทำเอาใหญ่ตัวแค่เนี้ย
ได้ทำแบบ
อืม
คุณเดินจับตายก็พอแล้วต้องทำให้สูง
ใช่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  อืม ไม่ต้องเอาเหล็กใหญ่มันหนักเรือ
นี่เรือ
อืม
พี่หนุ่มที่ผมว่าก็
อืม
ขนาดนี้แหละ ตัวใหญ่พอนี้มั้งแต่ไม่ใหญ่หรอกประมาณนี้เรือพี่หนุ่ม
นะ อืม
ไปราคาขนาดนั้นกำลังดีเลย เอาได้บางทีเอาไปตกปลา
เออ
เอาแค่ มีไหมครับมีไหม หอยไม่มีมีแต่เปลือกหอยที่ตลก
เข้ามาดูเรือ
มาไม่รู้ตรงนู้น ฝั่งนู้น
มันไม่มีใครทำให้เขา
เออแล้วก็แต่ก็ทำได้หมดว่างั้นเลย
ไป ได้อยู่
เออ เออ สุดยอด อันนี้ก็เกยรอซ่อมหรือว่ายังไงครับเนี่ย
รอซ่อมอยู่
น้อยน้อย
รอซ่อมครับเรือซ่อมช่างมีน้อยครับรอซ่อม รอซ่อม นี่ก็รอซ่อม
นี่ก็ ทางขนาดนี้
ทีนี้ผมอยู่ที่บางเสร่นะครับหาดบางเสร่ตรงค่ายทหารครับ เดี๋ยวก็ดูฝั่งนี้เสร็จก็จะเข้าไปข้ามไปค่ายลูกเสือฝั่งนู้นครับเดี๋ยวไปดู ครับหาทำเลดู ต้นแบบเรือที่เราต้องการจะทำ ครับดู
ก่อนไปก็จะเอา
อันนี้ก็หุ้มไฟเบอร์
ก็ได้
มันมีสิ้น หุ้มไฟเบอร์หมดแล้วมั้งเนี่ย รอซ่อม เนี่ยชอบแบบนี้ เห็นไหมมันเบอะเลยนะ
อืม
มองงี้ไม่ใหญ่นะ
ใช่
กำลังดีนะ
ใช่
ตกปลาชายฝั่ง
นี่เรือที่ผมว่า200,000นะขนาดนี้แหละ
ได้
ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีเลยพี่
โอ้ยไม่เล็กหรอกไม่ใหญ่
ใช่ไม่ใช่
กำลังดีเนี่ยคนเดียวก็ปั้มไหว
ใช่ สบายเลยเนี่ย
ไม่มันมีครัวมีห้องน้ำก็สบายที่ตกปลาก็กว้างอ่ะใช่ปะ
วางไงเราถ้าเราตอนนี้เราทำแค่นี้ก่อนถ้าเรามีเราก็ต่อเหมือนเขาหน่อยใส่ห้องน้ำและที่จะวางประกันนะ
นี่ทำราวอย่างเงี้ย
นะ
กันคนตกหน่อย
แต่เราเล็กถ้าทำเยอะมันจะหวนข้างบนไงแต่เราทำเหมือนเขาไม่ได้
ใช่ อุ้ย
แต่มันหวน
ไม่ได้เอาถึงข้างบนเอาแค่ว่าราวกลางๆเนี่ย
นะ
กลางราวพอ
ไม่ใช่พูดถึงแต่เราจะทำรังคงรังคาเหมือนเขาอะ
ใช่
ลมมันแรงครับ
สบาย ดีหมดแหละถ้าเราซื้อมาแล้วทำมาหากินอ่ะ
อืมเรือของวันนี้เขาเรียกนะ
ลำนู้น ลำนู้นนะบอกขาย
นะ
ขายอ่ะเขาจะขายหรือว่าหาไต
ลำไหน
ลำนู้นลำเขียวที่ว่านู้นน่ะ หาไตหรือจะขาย
ไม่ใช่เมื่อก่อนเขาหาไตตอนนี้เขาได้ยังไม่รู้เขาตามผมไปสองรอบตามรอบไง ให้ผมไปเป็นไต ผมบอกขับเรือไม่เป็น
เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปฝั่งนู้นครับไปดู น้ำยังไม่ลงน้ำกำลังลง
ต้องมาลองแห้งนู่น
ไปถึงนู่นป่ะ ไอ้นู่นนะเหมือนที่เราเข้ามาจอดกันนอนตรงทุ่นอ่ะ
ใช่นู่นแถวถุนอ่ะ
เหมือนที่เราเข้ามาจอดอ่ะ
ไปเรื่อยๆเย็นนู่น5 โมงเย็นอ่ะถึงน้ำแห้ง
ครับก็เมื่อก่อนคาที่ผมมาผมก็จะเอาเรือจอดตรงนู้นนะครับ พอน้ำลงแถวนี้ก็จะเดินหาหอยหาปูได้ตอนกลางคืนนะครับ
นู่นแพงไปถึงลำนู่นอ่ะ จะแพงสนิทเลยที่นู้นอ่ะ
นู่นครับฝั่งนี้ น้ำแห้งเวลาน้ำแห้งเราก็จะลงจับปูได้ตอนกลางคืน อะไร หัวทราย อ๋อรูปูลม
พี่ พี่ชายมาจากเรือใหญ่ด้วยครับผม
ฮะ
ดูนะครับ มาจากเรือใหญ่ จากเรือใหญ่ครับ
วิ่งกี่ไมล์เนี่ย
วิ่งประมาณสัก
อันนี้เขายังออกหากินอยู่ป่ะ
ไม่รู้เขาออกเปล่าไม่รู้ มีคลื่นเขาก็ดึงขึ้นมาเก็บไงงั้นเขาก็วางปูวางหลอบของเขา
ฮะ อ๋อลากหมึกนี่
ใช่หาเช้ากินค่ำเขาก็ลากนี่คัน
มีกุ้งมีอะไร
พายก็ได้แต่เครื่องนะครับดูใบจับ
โอ้ยนี่เรือเอียงก็ตกน้ำไม่ได้มันไม่มีให้เกาะ
นะ
ฮะ
สมมติเขาไม่ให้เอียงตกน้ำ
ไม่มีแคมมีอะไรเลยน่ะ ไม่มีอะไร ล็อกกันเลยอ่ะถ้าไหลเอียงข้างนึงก็ไหลลงน้ำเลยเนี่ย
นั่งดีๆเราไม่ต้องเอียงเราก็นั่งดีๆเนี่ย
เห็นปะ <laughs>
นี่เครื่องเขาเครื่อง 11ด้วยนะ
เออ เหรอ
นี่เครื่อง 11 ไปต้อง
หาแรงปะ
ไม่รู้จะ5ไม่รู้จะ10น่าจะ5ขนาดนั้น
รอซ่อมเยอะเรือแล้วช่างคนเดียวนี่แหละ
จะวิ่ง
กำลังหุ้ม ไง ร้อนนะ นก รอซ่อมกันทั้งนั้นเลยครับหลายลำ ไป ขี่ไปเที่ยวค่ายลูกเสือหน่อย
ไปหาผู้สาวผู้สาว
นะ หาดู ทำเลสวยๆ
ไปนั่งรถฟรีไปทั้งนั้นเลย
ครับ นี่เป็นชายทะเลบางเสร่นะครับ ตรงที่เขาจุดรับซ่อมเรือนะครับ มาดูต้นแบบเรือที่เราต้องการ นะครับ ก็ พา มาชมด้วยนะครับ ทีนี้เราจะไปที่ หน้าค่ายลูกเสือนะครับ หาอะไรกิน เดี๋ยวตามไปดูครับ ครับสิ่งที่ผมไปซื้อ มาดู ไป